รัฐบาลให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอาชีพของเกษตรกร เป็นผู้ผลิตอาหารสู่ครัวโลก โดยมีเป้าหมายให้เกษตรกรมีที่ดินทำกิน การจัดการดินดี มีน้ำเพียงพอ พันธุ์พืชดี มีการจัดการที่เหมาะสม และผลิตสินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน ได้ดูแลเกษตรกรให้ใช้ที่ดินทำการเกษตรได้โดยปรับพื้นที่ให้มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ประมง จากข้อมูล Agri-Map ของกรมพัฒนาที่ดิน พื้นที่การเกษตรกว่า 8 ล้านไร่ มีการใช้ที่ดินไม่เหมาะสมตามศักยภาพของดิน ส่งผลให้ผลผลิต หรือให้ผลตอบแทนต่ำไม่คุ้มค่าการลงทุน การเกษตรมีความเสี่ยงจากความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วม สภาพแห้งแล้ง ตั้งแต่ปี 2559 กรมพัฒนาที่ดินใช้ข้อมูล Agri-Map แนะนำให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่นาดอนนอกเขตชลประทาน โดยสร้างการรับรู้และสนับสนุนเกษตรกร โดยการปรับพื้นที่ แนะนำการปรับปรุงดิน และใช้ประโยชน์ที่ดินปลูกพืชหลากหลายชนิด เดิมเกษตรกรปลูกข้าวเขตเกษตรน้ำฝน ภาพที่พบเห็นแทบทุกปี ต้นข้าวเสียหาย ฝนทิ้งช่วง น้ำไหลหลาก จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การปรับพื้นที่ปลูกข้าวมาเป็นระบบการเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรกรปลูกพืชหลากหลายชนิด มีแหล่งน้ำสะสมสำรองไว้ใช้ในยามแห้งแล้ง และการจัดการที่เหมาะสม ช่วงเวลา 1 ปีหลังจากการปรับพื้นที่ทำกิน และปรับเปลี่ยนการผลิต เกษตรกรเริ่มมีพืชผลสำหรับการบริโภคในครัวเรือน มีรายได้รายวันและปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ให้เป็นเงินออมในอนาคตที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี เกษตรกรหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดั้งเดิมปลูกข้าวพื้นที่นาดอน หลังเก็บเกี่ยวทิ้งร้างที่ดิน รอการเพาะปลูกฤดูกาลหน้า จากที่ครอบครัวได้ข้าวเพียงไม่กี่ถัง มีรายได้ต่ำจากภาคการเกษตร หลังการปรับพื้นที่ ปรับปรุงและฟื้นฟูดิน จัดการแหล่งน้ำ ทำให้เกษตรกรปลูกพืชหลากหลายชนิด ให้ผลผลิต สร้างรายได้รายวัน มีข้าวเพียงพอสำหรับบริโภค พื้นที่ที่เหลือปลูกไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี
หลังจากที่ทำการปรับเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นเกษตรผสมผสานแล้วนะคะ เกษตรกรได้มีอาชีพเสริมและได้มีรายได้ ได้ผลกำไรจากการปลูกพืชผสมผสาน ปลูกผักสวนครัว หรือหญ้าอาหารสัตว์ก็ได้กำไรจากส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าได้รายได้เสริมมาในส่วนนี้ด้วยนะคะ นอกจากการปลูกข้าวอย่างเดียว นอกจากนี้นะคะ ทางพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เช่น ปุ๋ยหมักอินทรีย์ หรือน้ำหมักชีวภาพนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีสารปรับปรุงบำรุงดินได้แก่ปูนโดโลไมต์นะคะ แล้วก็ เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดนะคะ เช่นปอเทืองแล้วก็ ถั่วพลานะคะ ที่สนับสนุนให้กับเกษตรกรมาปรับปรุงบำรุงดิน สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลพิกัดแปลงนาของตัวเองได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ Agri-Map ออนไลน์นะคะ เข้าไป search ข้อมูลได้ที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Agri-Map ออนไลน์แล้วก็เอาพิกัดของตนเองนะคะ เข้า insert เข้าไปใน ระบบนะคะ แล้วทีนี้ระบบก็จะ เช็คออกมาว่าพื้นที่ของท่านนะคะ เป็นพื้นที่สีแดงไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมนะคะ ควรมีการปรับปรุงบำรุงอย่างไร ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเกษตรกรอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ สามารถ สมัครเข้าร่วมโครงการกับทางพัฒนาที่ดินได้เลยนะคะ
ค่ะก่อนหน้านี้จากที่แห้งแล้งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดนาก็บ่ได้ผลผลิตค่ะ บ่ได้ผลผลิตเฮ็ดไปก็ ถ้าฝนบ่ส่งก็คือบ่ได้หยังเลยค่ะ แห้งแล้งเฮ็ดหยังก็บ่ได้ จากแต่ก่อนและนี่ก็ได้กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นมาส่งเสริม มีโครงการเฮ็ดขุดบ่อปรับปรุงดิน ค่ะ ปรับพื้นที่ ที่ไม่เหมาะสมแก่การปลูกข้าวค่ะ บัดนี้เพิ่นได้มาให้กะ รู้สึกว่าสิดีขึ้นกว่าเก่าหลาย ค่ะ จากที่บ่เคยได้ผลผลิตอีหยังเลย ก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ จากการเลี้ยงปลา ปลูกยูคา แล้วก็หน้าแล้งกับเฮ็ดสวนค่ะเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหยังขายตามบ้าน ก็มีรายได้ไคกว่าแต่ก่อนค่ะ
โมเดลการจัดการที่ดินในรูปแบบการเกษตรผสมผสานของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นแบบอย่างความมั่นคงของอาชีพเกษตรกร ภายใต้การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับแรงงานคืนถิ่นสู่ภาคการผลิตอาหารของชุมชน สร้างความเข้มแข็งต่อครอบครัวและชุมชน